นี่นะคะเราทำ เจลล้างมือเองนะคะ <laughs> ขออภัยในความไม่สะดวก นี่นะคะเราล้างกระปุก กระปุกนี้มัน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 ไม่ใช่มีน้ำมันมันเป็นแบบน้ำยา น้ำยาแบบใส่ผงน่ะ แต่มันไม่มันเราก็มาล้างนะคะให้สะอาด นี่ล้างหัวล้างอะไรสะอาดแล้วก็มาใส่ผสมกันเองนะคะ มันหกหมดแล้ว บิลลี่มันไม่หาอะไรลง อันนี้นางนางคิดเองนะนางบอกว่า มันมีกลิ่นแรงลองใส่อะโลเวราดูพอดีเราเจอในคลิปอีกของพี่คนหนึ่งเนาะแกก็ใส่ แกก็ใส่อันนี้เหมือนกัน นี่แล้วอะโลเวราที่เราปลูกเองอะเอามาใส่ได้ไหม ไม่ได้หรอ ได้ไหมฝรั่ง อันนี้มันซีเรียสกับการการทำเจล นี่ดูข่าว นี่มันปิดยังไงอะ อะไรหมดเลยเหรอ
อืม
เอานี่อย่าเอาอย่าทิ้ง
Give me one.
อันนี้นี่นี่ไม่ต้องทิ้งไหม
Okay, I Give me one more.
คนชอบเก็บขวด นี่เราไปเราไปซื้อแอนกอนนี้คนยิ่งบอกทำคลิปงงๆแล้วบิลลี่ก็ชอบดึงหน้าดึงหลังอะ นี่แอนกอน เก้าสิบ ถ้าเก้าห้ามจะแรงแต่มันมีเก้าห้ามไหมไม่มีหรอ
No.
อ๋อนี่ไม่มีเก้าห้ามเลยเก้าสิบ เราก็ได้แล้วนะคะเจล อันนี้ขวดเดตตอนนะคะเราก็ใส่แอร์กอนแล้วก็ผสมหางจระเข้ด้วย นี่เราไปเราไปอันนี้อันเก่านี่เราไปได้สองขวดเนาะสองขวดสุดท้าย ไม่ใช้เยอะว่ะ บอกให้ใช้เวลาไปทำงาน
New
หอมไหม
Gel nickname.
เออนี่หอม นะกลิ่นไม่แรงมากเนาะ
อืม
ใส่อะโลเวรา ขอบคุณนะคะที่รับชมดูไม่ไม่ให้นิสัยอย่างนี้ทุกครั้งอ่ะเนี่ยเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย <laughs> โรคจิต อันนี้นะคะ อันนี้เช็ดหน้าได้นะคะ แบบมันจะดำออกมาเลยอะสกปรกแต่อันนี้เช็ดแผลใช่ไหมชลีเช็ดแผลได้ ตอนนั้นเราอ่านไม่ออกนะคะเรา เราเคยมาใหม่ๆอ่านไม่ออกอะมันจะเป็น แอลกอมันจะเป็นแอลกอฮอล์แบบเป็นรูปมืออะเราก็นึกว่าน้ำยาล้างเล็บอะเราก็จะถูถูทำไมมันไม่ออกนี่นะคะ รีวิวแอลกอฮอล์อันนี้แอลกอฮอล์แบบเช็ดหน้าได้นะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนโอ้ยมองไม่เห็นอะ นี่ อันนี้นะ ของฝรั่งเศส เออทำไมถ่ายอย่างนี้แล้วกล้องมันกลับอ่ะ นี่เวลาเราอาบน้ำเสร็จนะคะ เราจะถู ทีแรกเราไม่รู้หรอก แม่สามีบอกเนาะ นี่ เห็นไหม ดำปิดปีเลยอะ ต้องเปลี่ยน คือดีมากอะ นี่นะคะ แอลกอฮอล์ตัวนี้นะคะ เช็ดหน้าได้ แต่ตัวนี้เช็ดแผลนะคะ